ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับผมแอดมินจอห์น MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการเปรียบเทียบข้อมูลทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆกันอีกครั้ง ซึ่งในคราวนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลทางเทคนิคของตัว All New Honda Forza 750 ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ และแน่นอนว่าคู่เปรียบเทียบของมันก็จะต้องเป็น Yamaha TMAX 560 ซึ่งเชื่อว่าจะต้องมีเพื่อนๆบางคนคิดว่ามันจะเทียบกันได้จริงเหรอ เพราะว่าคันหนึ่งเนี่ยก็เป็นสกูตเตอร์ในพิกัด 560 ซีซี อีกคันหนึ่งก็มีพิกัดเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าถึง 745 ซีซี นี่คือการเปรียบเทียบตัวรถที่ข้ามรุ่นเกินไปหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆแบบนี้ก่อนครับว่ารถทั้งสองคันนี้ถือว่าเป็นบิ๊กสกูตเตอร์เรือธงของ Honda และ Yamaha เหมือนกันทั้งคู่ และถ้าเพื่อนๆลองสืบค้นข้อมูลกันอีกสักนิดก็จะพบว่า Yamaha TMAX 560 นั้นมีราคาวางจำหน่ายที่แทบจะเทียบเท่ากับ Honda XADV 750 ซึ่งถือเป็นร่างต้นของตัว Forza 750 หรือถ้าให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นเนี่ยตัว Yamaha Tmax 560 นั้นมีราคาที่แพงกว่า XADV 750 ในประเทศไทยเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นการที่เรานำเอาข้อมูลทางเทคนิคของตัว Yamaha Tmax 560 มาเปรียบเทียบกับ Honda Forza 750 จึงถือว่าไม่ใช่เรื่องที่เกินตัวแต่อย่างใด และยังไงผมก็ขอเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ที่รถทั้งสองคันนี้จะใช้เครื่องยนต์ที่มีลักษณะคล้ายกันครับ นั่นก็คือเป็นบล็อก 2 สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 วาล์วต่อสูบ แต่ในฝั่งของ Forza 750 หรือหลังจากนี้ผมจะขอเรียกสั้นๆว่า Forza นะครับ จะควบคุมการเปิดปิดวาล์วด้วยชุดแคมตัวเดียวหรือว่า Single Overhead Camshaft และมีขนาดความจุเครื่องยนต์สุทธิอยู่ที่ 745 ซีซี ขณะที่ในฝั่งของ TMAX 560 หรือหลังจากนี้ผมจะเรียกสั้นๆว่า TMAX ก็จะควบคุมการเปิดปิดวาล์วด้วย camshaft 2 ตัวหรือว่า Double Overhead Camshaft แต่เครื่องยนต์จะมีความจุสุทธิอยู่ที่ 562 ซีซี ซึ่งถือว่าน้อยกว่าในฝั่ง Forza ถึงเกือบ 200 ซีซีเลยทีเดียว ดังนั้นหากพูดถึงในเรื่องตัวเลขกำลังสูงสุด เครื่องยนต์ที่อยู่ใน Yamaha TMAX จึงสามารถทำกำลังสูงสุดได้เพียง 47 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และสามารถทำแรงบิดสูงสุดได้อีก 55.7 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบต่อนาที พอเทียบกับเครื่องยนต์ของ Honda Forza ที่สามารถทำกำลังสูงสุดได้ 57.8 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก 69 นิวตันเมตรที่ 4,750 รอบต่อนาที จึงจะเห็นได้ว่าตัว TMAX นั้นค่อนข้างเสียเปรียบในเรื่องตรงนี้พอสมควร เพราะนอกจากแรงม้ากับแรงบิดจะน้อยกว่าแล้ว การเค้นกำลังของมันยังต้องใช้รอบที่สูงกว่าด้วย แต่ที่น่าตกใจกว่าก็คือตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองที่ในฝั่ง TMAX จะถูกเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ 20.8 8 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ากินกว่า Honda Forza 750 ที่เคลมตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองไว้ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรพอสมควรเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ไม่แน่ว่ามาตรฐานที่ใช้ในการวัดตัวเลขตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ซึ่งเราคงต้องขอหาโอกาสนำตัวรถทั้งสองรุ่นนี้มาทดสอบตัวเลขที่แท้จริงกันต่อไปในภายหลัง ด้านระบบส่งกำลังก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ เพราะว่าในฝั่งของ T-Max จะยังคงใช้ชุดระบบเกียร์แบบ CVT หรือระบบเกียร์แบบอัตราทดแปรผันที่เราคุ้นชินกันในรถมอเตอร์ไซค์กลุ่ม automatic หลายๆรุ่น แต่ในขณะเดียวกันครับ โดยความที่ Forza 750 ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกันกับ XADV 750 จึงทำให้ระบบส่งกำลังของมันเป็นแบบ DCT หรือว่า Dual Clutch Transmission ซึ่งมาพร้อมกับชุดเฟืองเกียร์ขบแบบ 6 สปีด จึงทำให้เครื่องยนต์ของ Forza สามารถให้อารมณ์การใช้งาน ทั้งในแบบที่ผู้ขี่สามารถเปิดคันเร่งไปเรื่อยๆ แล้วรถไต่ความเร็วขึ้นให้เอง หรือแบบที่อยากมันผู้ขี่เปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงเองก็ได้ ซึ่งเอาจริงๆ นี่ก็คือจุดเด่นของรถมอเตอร์ไซค์ Honda 750 Series อยู่แล้ว ฝั่งระบบกันสะเทือนของ Big Scooter ทั้ง 2 คันนี้ต้องบอกตรงๆครับว่ามองโดยผิวเผินเนี่ยถือว่าเหมือนกันทั้งหมดจริงๆ เพราะว่าด้านหน้าก็เป็นชุดโช้คตะเกียบคู่หัวกลับ ขนาดแกน 41 มิลลิเมตรระยะยุบ 120 มิลลิเมตรเหมือนกันทั้งคู่ ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังก็เป็นแบบโช้คเดี่ยวทำงานร่วมกับกระเดื่องทดแรง และสวิงอาร์มอลูมิเนียมเหมือนกันอีก ต่างกันแค่นิดเดียวครับก็คือตัวโช้คหลังของ Forza 750 จะมีช่วงยุบ 118 มิลลิเมตรส่วน Tmax 560 จะมีช่วงยุบน้อยกว่าก็คือ 117 มิลลิเมตรคือต่างกันนิดเดียวจริงๆครับแค่ 1 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง แต่การ setting จะเป็นอย่างไรเราก็คงต้องขอลองมาขี่เปรียบเทียบกันจริงๆอีกที ด้านระบบเบรกครับก็ต้องบอกว่ารถทั้งสองคันนี้ไม่ได้ดีไม่ได้ด้อยหรือว่าไม่ได้กินกว่ากันเท่าไหร่ เพราะต่างก็ให้ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสคู่ทำงานร่วมกับชุดคาลิเปอร์เบรกแบบ Radial Mount 4 pot ด้านหลังดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับชุด Floating Mount Caliper 1 ลูกสูบและมีระบบ ABS หน้าหลังมาให้เหมือนกันอีก แต่ถ้าหากเจาะลึกไปที่ขนาดไซส์ของจานเบรกหน้าหลังจะพบว่าตัว Forza 750 ให้ขนาดจานเบรกที่ใหญ่กว่า Tmax 560 อยู่พอประมาณ นั่นก็คือฝั่ง Forza จะให้จานเบรก 310 มิลลิเมตรส่วน Tmax จะให้จานเบรก 267 มิลลิเมตรแต่ในทางกลับกัน หากเป็นจานเบรกด้านหลังฝั่ง Tmax จะให้จานเบรกที่ใหญ่กว่า Forza นั่นก็คือ Tmax 560 มาพร้อมกับจานเบรกด้านหลังขนาด 282 มิลลิเมตรส่วน Forza จะให้จานเบรกด้านหลัง 240 มิลลิเมตรซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยจานเบรกด้านหลังของ Tmax เนี่ยถือว่าใหญ่กว่าด้านหน้าเสียด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งถ้าหากถามว่าทำไมตรงนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสเราจะสอบถามข้อมูลหรือหาข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอย่างแน่นอน ฝั่งชุดล้อหน้าหลังก็จะเป็นชุดล้ออลลอยเหมือนกันทั้งคู่อีกเช่นกัน อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของ ลายก้าน และขนาดเส้นรอบวง เพราะในฝั่งของตัว Forza จะใช้ล้อหน้าขอบ 17 นิ้ว ด้านหลัง 15 นิ้ว แต่ในฝั่ง T-Max จะเป็นล้อ 15 นิ้วทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนไซส์ยางก็จะให้หน้ากว้างเท่ากันครับ นั่นก็คือด้านหน้า 120 และด้านหลัง 160 เอาละครับ หลังจากที่ดูเสียเปรียบมานานในที่สุดตัว Tmax 560 ก็มีจุดที่ดูจะได้เปรียบ Forza อยู่บ้าง นั่นก็คือเรื่องของชุดเฟรมของมันที่จะเป็นแบบอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกันกับที่ค่ายรถต่างๆ มักนำไปใช้กับรถแนวซูเปอร์ไบค์มากกว่า ส่วนทาง Forza ก็จะยังคงใช้ชุดเฟรมแบบโครงเหล็กเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าก็อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของน้ำหนักที่มากกว่านั่นเอง ด้านตัวเลขระยะฐานล้อตัว Forza 750 จะระบุตัวเลขระยะฐานล้อไว้ที่ 1,580 มิลลิเมตร ส่วน Tmax 560 ก็จะระบุตัวเลขระยะฐานล้อไว้ที่ 1,575 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าต่างกว่ากันแค่เพียง 5 มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วนเรื่องของมิติตัวรถทางฝั่ง Forza 750 ก็จะมีด้านยาวอยู่ที่ 2,200 มิลลิเมตร ด้านกว้าง 790 มิลลิเมตร ด้านสูงอีก 1,484 มิลลิเมตร พอเทียบกับตัว Tmax 560 ซึ่งจะมีด้านยาว 2,200 มิลลิเมตร ด้านกว้าง 765 มิลลิเมตร และด้านสูง 1,420 ถึง 1,555 มิลลิเมตร ก็จะพบว่าด้านยาวของรถทั้งสองคันนี้เท่ากันเป๊ะๆ แต่ด้านกว้างตัว Tmax 560 จะแคบกว่าถึง 25 มิลลิเมตร ส่วนด้านสูงด้วยความที่ Tmax สามารถปรับความสูงต่ำของ windshield ได้ จึงทำให้ช่วงความสูงของมันมีทั้งสูงกว่าและเตี้ยกว่า Forza 750 นั่นเองด้านความสูงเบาะของรถทั้งสองคันนี้ก็ต้องบอกว่าต่างกันประมาณ 10 มิลลิเมตรครับ นั่นก็คือในฝั่ง Forza จะให้ความสูงเบาะ 790 มิลลิเมตร ส่วน Tmax จะให้ความสูงเบาะที่ 800 มิลลิเมตร ซึ่งดูๆแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นักนะครับ แต่อย่าลืมว่ารถทั้งสองคันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์แนว big scooter ดังนั้นหากเพื่อนๆคนไหนสูงไม่เกิน 170 เซนติเมตรก็อาจจะต้องดูกันสักนิดในเรื่องตัวเลขความสูงเบาะตรงนี้ เพราะต้องเผื่อในเรื่องของระยะการถ่างขาออกจากมิติตัวรถที่ค่อนข้างกว้างนั่นเอง ด้านความจุถังน้ำมันที่ให้มาตัว Forza 750 จะมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 13.2 ลิตร ส่วน Tmax 560 ก็จะมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 15 ลิตร ซึ่งแม้ Tmax จะเลือกใช้ถังน้ำมันที่มีขนาดใหญ่กว่า แต่ถ้าคำนวณระยะทางจากอัตราสิ้นเปลือง ก็จะพบว่า Forza 750 สามารถวิ่งได้ไกลกว่าถึง 50 กว่ากิโลเมตร ด้านน้ำหนักตัวรถส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่า Tmax 560 เลือกใช้เฟรมแบบอลูมิเนียม twin spar จึงทำให้น้ำหนักตัวของมันเบาแค่เพียง 218 กิโลกรัมเท่านั้น ในขณะที่ Forza 750 จะมีน้ำหนักตัวสูงถึง 235 กิโลกรัม ดังนั้นแม้ T-Max จะมีแรงม้าและแรงบิดที่น้อยกว่า แต่ด้วยความที่น้ำหนักตัวของมันต่ำกว่า จึงทำให้ถ้าหากพูดถึงประเด็นในเรื่องของความคล่องตัวในการพลิกเลี้ยว หรือความฉับไวในการทำอัตราเร่งของรถทั้งสองคันนี้ แท้จริงแล้วมันอาจจะแทบไม่แตกต่างกันเลยก็ได้ ส่วนข้อมูลในเรื่องของฟีเจอร์เสริมอื่นๆที่ให้มากับตัวรถทั้งสองคัน ทางฝั่ง Tmax 560 ก็จะมาพร้อมกับชุดหน้าจอมาตรวัดแบบลูกผสมอนาล็อกดิจิตอล นั่นก็คือจะใช้ชุดเข็มกวาดในส่วนของมาตรวัดความเร็ว และมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ โดยมีชุดหน้าจอแบบ TFT ตรงกลางเอาไว้แสดงค่าสถานะตัวรถอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Riding Mode ABS Traction Control นอกจากนี้เพื่อนๆต้องไม่ลืมว่าตัว Tmax 560 มีตัวท็อปที่ใช้ชื่อว่า TechMax 560 ด้วย ซึ่งตัวท็อปที่ว่านี้ก็จะมาพร้อมกับชุด windshield ไฟฟ้า Cruise Control เบาะนั่งอุ่นก้น แฮนด์อุ่นมือ และโช้คหลังที่สามารถปรับเซต preload ได้ด้วย แต่ราคาของมันก็จะถือว่าสูงกว่าตัวเริ่มต้นไปอีกพอสมควร ส่วน Forza 750 ด้วยความที่เปิดตัวทีหลังยังไงก็ต้องจัดเต็มมากกว่า ดังนั้นมันจึงมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดหน้าจอ TFT Full Color ขนาด 5 นิ้ว ที่สามารถรองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือด้วยสัญญาณบลูทูธไม่เพียงเท่านั้นยังรองรับระบบการสั่งการด้วยเสียง ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นใดบนโลก นอกจาก Honda CB 350 ที่เพิ่งเปิดตัวในอินเดียไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้า Forza ไม่เพียงเท่านั้นชุดระบบคันเร่งยังเป็นแบบคันเร่งไฟฟ้า มี Riding Mode อีก 4 รูปแบบ โดยเป็นแบบสำเร็จรูป 3 แบบ และแบบที่ผู้ขี่สามารถปรับเซตค่าต่างๆได้เองอีก 1 รูปแบบ นั่นก็คือ User Riding Mode ที่สามารถปรับได้ทั้ง Power Mode 3 ระดับ Engine Brake 3 ระดับ Honda Selectable Torque Control หรือว่า Traction Control อีก 3 ระดับ มีระบบไฟเบรกฉุกเฉิน Emergency Stop Signal หรือ ESS มาให้ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือชุดกุญแจแบบ Keyless กับปุ่มติดเครื่องยนต์ Push Start แบบเดียวกับ CBR 1000 RR หรือ CBR 1000 Triple R ที่เพื่อนๆติดปากเรียกกันด้วย ส่วนการเปรียบเทียบกันในเรื่องของประเด็นราคาต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยทาง Honda ยังไม่ได้มีการประกาศราคาวางจำหน่าย Forza 750 ในประเทศใดๆเลยทั้งสิ้น จึงทำให้เรายังไม่สามารถเทียบได้ว่ารถคันไหนกันแน่จะมีความคุ้มค่ามากกว่ากัน แต่ถ้าหากเราได้ข้อมูลตรงนี้มาเมื่อไหร่ เพื่อนๆก็รออัปเดตกันได้เลยครับ ที่หน้าแฟนเพจ Facebook MotoRival หรือจะกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ตรงนี้ก็ได้ ส่วนสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ